ระวังมืออย่าเอามือเข้าไปนะ
ห้ามเอามือเข้าไปนะ
ไม่ดูเฉยๆ
อ้าวนี่ตัวอะไรเนี่ย ดูข้างล่างก็ได้นี่หว่าเต็มเลยนะ
มานะ เฮ้ย จะเอาลูกออก
อย่าให้มันกินนะไม่ให้นะ
ตรงนู้นน่ารักกว่าอีกซอนอ่ะตรงนู้นอ่ะ
ไหน
เนี่ยตัวเล็กๆเต็มเลย
ตัดอย่าเอาเข้าไปนะ เอา เนี่ยตอนเห็นตัวนั้นแม่มันยืน มันยืนอยู่บนไม้น่ะ
เนี่ยมันมีลูกเต็มเลยมาดูดิ
ไปดูตัวนู้นก็ได้ปะ
อ๋อ
มีแคท
ตัวนั้นน่ะมันเอาลูกออกไง
โดมันจะไปหาแกะแพะตัวนั้น
กระต่าย กระต่าย กระต่ายมันจะกิน่ได้นะ
ใช
แต่เจ๊อยากให้กระต่ายอ่ะ
อะไรนะ
เจ๊อยากให้กระต่ายอ่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยมันหิวซอนมันร้องใหญ่เลยเนี่ยตัวเนี้ย
แล้ว
เนี่ยไป
มันร้องไห้เหรอ
เนี่ยตัวเนี้ยมันร้อง
มันร้องไห้เหรอ น่าสงสารเนาะ ให้กิน อุ้ยเริ่มหิวไอติมแล้วอ่ะ
อ้าวทำไงดีอ่ะ
อ๋อไปซื้อที่ร้านดีไหมอ่ะ
เริ่มหิวไอติมแล้วว่าทำไงดีอ่ะ
อ๋อซื้อที่
ตอนดูตัวนี้ดิ <laughs> ฉันให้มันได้มันตัวนี้
ซอนมาดูตัวนี้เหรอ
ให้ไปตามพวกเรากัน
ให้เดี๋ยวให้เลยลูกให้เลย โอ้โหคอเคลียร์มากแบบ ตอนมาเต็มแล้วเจ๊ซอนนี่นี่นี่เร็ว ขอหน่อยขอหน่อยหิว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 ไป
ไปดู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 
อุ้ยตัวเยอะ
ไปดูไปดู
เฮ้ยมันตัวหนูใหญ่อ่ะ
เราลงไปดูแล้วโอ้โอ้เราไม่กลัวด้วย
ระวัง
เมื่อก่อนเจ๊อยากเลี้ยงแกะของอานะ
เออเลี้ยงแกะไปซอนปะ ซอนเดี๋ยวมันก็เดินตามมาแล้ว
หมดแล้วอ่ะ
ตอนเดินมาเร็วเดี๋ยวมันเดินตามมา
เริ่มหมดแล้วอ่ะ
ตอนดูตัวนี้ดิ
หมดแล้วก็พอแล้ว
หมดละ
หมดแล้วไม้ปะ
หมดแล้วพอแล้วลูกมา
หมาบ้างตาม
โอ้มีสองตัวเลย
ไปดิเดี๋ยวไปก็เดินตามหนูลูกไป น้องลงไปนู่นแล้วเร็ว
โอ้โห
<laughs> ใจใครอ่ะ
คนเริ่มเยอะ
มัมมัม
เอาแล้วฟัน
เล่นของเล่นดีกว่า
ไปเลย ไปน้องโล
แม่
ไปเล่นไปเลย ไปได้เลย
พัทยาชีฟาร์มสวัสดีค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ซื้อบัตรชมการแสดงโชว์นกเชิญท่านเข้าชมการแสดงโชว์นกได้ในรอบเวลา 15 นาฬิกาขอบคุณค่ะ
จะเล่นอะไรไปเล่นเลยลูก
เดินเดินตามมาแล้ว
โอ้ยังไม่ได้เข้าไปในบ้านนั้นเลย
พัทยาชีฟาร์มสวัสดีค่ะ ถ่ายรูปกันก่อนแล้ว ท่านใดที่ซื้อบัตรชมการแสดงโชว์นกเชิญท่านเข้า
พี่ให้ถ่ายบ้างเปล่า